เขาเจ้าหนี้หมดก่อน ค่อย
ไปแม่ มาบ่ได้มันทับกันสิร่วมเด้ ว่าให้เขาเจ้าไปฟังไทยก็ได้ดอก
ตัว ตัวเก่าตัวเก่า
ตัวอันว่าตัวนั่นล่ะ
ตัวเก่าอยู่อยู่
อยู่อยู่
อยู่ม่วงหวานอยู่ม่วงหวาน
จ้าจ้าแม่เจ้า
เบิ่งเอาครับมัน
สองเก้ายังไง โทษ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 นะโทษ สองเก้า หนึ่งเจ็ดสี่สองเก้า จะเป็นห้าเก้าก็ได้ หนึ่งเจ็ดสี่ ห้าเก้า หรือสองเก้า
ไปว่ามุนเนาะไป หันมาพี่เลยเด้อ
หนึ่งเจ็ดสี่กับห้าเก้าเหรอ
บ่เห็นแล้ววันนี้
ยกกระดาษคนน้อยๆถืออยู่
ตาตาหันพี่ตาหันนี่บ่ได้หันนี่บ่ได้หันนี่บ่ได้ ผมก็เห็นไง
เข้าไปเข้าไปได้โอ้เจ้าก็สูงโพดเนาะ ว่าหาหานึงก็ได้หาเก้าก็ได้
ผู้วางสี่เลยค่ะ ตอนนี้เรายังไปเจียง
สองเก้า
บ่ค่ะเก่ามันบังอยู่นะ
เก้า
หาเก้าหนึ่งฉันแล้วบันเก่ามันบังอยู่ตอนนี้เรามา จ้า เก่ามันบังอยู่
แสดงว่า
สี่เก้าห้าเก้า
จ้า
สี่เก้าห้าเก้า
จ้าที่จังไหนแต่ว่าถึงนี่ในใจแล้วล่ะเอาไว้พวก
บ่
จ้า
ฝนตกคนนี่หนีบ่ฮะ ฝนตกคนนี่หนีบ่
บ่หนักใจหรอกครับ เขาบ่ได้ผมญาติบ่มีหม่องซื้อ อ่ะผู้ใดเห็นแล้วฟ้าไปซื้อเด้อเพิ่นบ่มีหม่องซื้อ
เห็นแล้วก็ออกไปไปซื้อ
เขาจ้าเขามาไปเลย
ไปเด้อบ่ทันเด้บ่มีหม่องซื้อเด้
บ่มีหยังเลยตู้นี่ขึ้นมาพอดีมีแต่หัวตู้นี่เลยมา
เออเอาไหมขนาดเอาไหม
โอ้ย
วันทูรถ
แล้ว
ตอนนี้กำลังสิเข้าไปทายนะครับแต่ว่าทายท่านได้
พอดีหัวเท่านั้นเลยเต็มเต็มเลย
เหือแตกเหือแตนแล้ว
อ่า
แต่มึงซื้อไม่ผมมีดอก มีแต่ตัวเลข
อ้าว ทางออกทางเขานะครับเออ อ้าวได้นะครับ
โอ้ย
มานะครับจะประมาณ
ระวังกระเป๋าเงินกับกระเป๋าทองเด้อ
ว่าไปหาซื้อเด้อ ว่าไปหาซื้อเด้อพี่น้องเด้อ
ระวังกระเป๋าเงินกระเป๋าทองเด้อ
ไปไปไป
เฮ้ยตัวเดียวกับอยู่บ้านม่วงหวานปะ
ตัวตัวล่างมันนี่เป็นห้าเก้า
ครับพี่น้อง
เป็นสองเก้า
บ้านม่วงหวานเป็นสองเก้าแต่อยู่นี่เป็นห้าเก้าเนาะ
มอง เป็นห้าเก้าครับ
หนึ่งเจ็ดสี่นะครับหนึ่งเจ็ดสี่เด้อพี่น้อง
หนึ่งเจ็ดสี
หนึ่งเจ็ดสี่
่ ข้างล่างห้าเก้า
แล้วก็ห้าเก้าหรือห้าหนึ่งก็ได้นะครับ
หรือจะเป็นห้าหนึ่ง
ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ครับผม ตัวเดียวครับหนึ่งเจ็ดสี่นะครับคือกันกับอยู่บ้านม่วงหวานครับ
ไปไปเฝ้าไปหาซื้อเฮา โอ้ย ทายแล้วจะรับวางไหนบ้านี่ วางนี่บ่
กดออกเลย